คิดว่าเพิ่นสิเอาพระธาตุจากประเทศอินเดียมาเนาะ มาประดิษฐานอยู่ที่ประเทศไทยพี่น้องเพื่อให้ ชาวพุทธชาวไทยเนาะกราบไหว้เนาะพี่น้องเนาะ อ๋อพี่น้อง โอ้โหแน่นเลยพี่น้อง ข้างบนก็เต็มเลยนะ อันนี้เวียนข้างล่างก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ท่านใดต้องการเวียนเทียนนะครับ ทางเดินที่ท่านยืนอยู่สามารถเดินเวียนเทียนได้เลยนะครับ
เวียนอยู่ข้างล่างก็ได้พี่น้อง อยู่ข้างบนก็ได้เนาะ
ไม่ต้อง
เราอธิษฐานอยู่ข้างล่างแล้วก็เวียนก็ไล่เนาะพี่น้องเนาะขึ้นข้างบนก็ไล่เพราะว่าข้างบนนี่มัน เต็มแล้วเนาะพี่น้อง โอ้โหพี่น้อง ตรงที่ท้องสนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศเวลาประมาณ5 โมงพี่น้อง ก็จะมีผู้คนหลั่งไหลกันมากับ พระธาตุที่มาประดิษฐานอยู่ที่ประเทศไทยเนาะพี่น้องพระธาตุจากอินเดียพี่น้อง นี่นะพี่น้องบรรยากาศล่าสุดนะ โอ้โหพี่น้อง วันนี้เป็นวันเสาร์วันที่ 24เนาะพี่น้องเนาะเป็นวันที่ 24 นะ นี่พี่น้องบรรยากาศอยู่ที่ ท้องสนามหลวงป้าโต นี่พี่น้องผู้คนหลั่งไหลกัน มากราบไหว้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหพี่น้อง นี่ก็สิเป็นครั้งแรกของเขาที่ได้มาชมบรรยากาศอยู่ที่ ท้องสนามหลวงเด้อพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวต้อมจะอัปเดต ก่อนเนาะพี่น้องก่อนจะเข้าไปกราบไหว้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่ท้องสนามหลวงกันเด้อ โอ้โหพี่น้องสุดยิ่งใหญ่อลังการเนาะพี่น้องเนาะงานเนี่ย โอ้โหสาธุครับเนี่ย มาพี่น้องเนาะ นี่นะพี่น้องนะมื้อนี้เฮาก็ได้มา ทำบุญกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาเก็บภาพบรรยากาศก่อนเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศก่อนพี่น้องก่อนจะเข้าไปกราบไหว้เนาะ อื้อหือพี่น้อง สุดจริงๆเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่างานเพิ่นก็จะฮอดวันที่ 3 มิถุนาเนาะพี่น้อง เดือนหน้าพี่น้อง โอ้มีนาพี่น้องขอโทษขออภัยนำเนาะ ฮอดเดือน มีนาพี่น้องวันที่ 3พี่น้อง ผู้คนหลั่งไหลกันมาเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ชั่วโมงเลิกงานของหลายๆคนเนาะ แล้วก็จะเดินทางมาที่ท้องสนามหลวงกันพี่น้อง เพราะว่า ตอนเช้าอะยังแดดอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ จะมีคนหลายอยู่แต่ว่า ตอนเย็นนี่น่าจะหลายกว่าตอน กลางเว็น โอ้โหสวยงามจริงๆพี่น้อง ใส่ชุดขาวเนาะพี่น้อง ใส่ชุดขาวเนาะ ตอนเย็นนี่นะ จะหลายกว่าช่วง กลางวันเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงกลางวันน่ะมันแดดร้อนพี่น้องป๊าแดดบักคักพี่น้อง
ถ่ายรูปนะโยมนะ
เดี๋ยวเราจะอัปเดตจุดที่พระธาตุประดิษฐานอยู่ก่อนเนาะเดี๋ยวจังสิไปอัปเดต ตรงโซนที่เพิ่น ให้อันนั้นพี่น้องน้ำดื่มฟรีเนาะ แจกเครื่องดื่มฟรีเนาะ เพราะว่าอากาศร้อนพี่น้องเดือนนี้ นี่นะบรรยากาศอยู่ที่ ท้องสนามหลวงล่าสุดพี่น้องเวลา 5 โมง ว้าวพี่น้อง อันนี้สังเกตมีแต่คนไทยทั้งนั้นนะพี่น้องเนี่ย มีแต่คนไทยเนาะนี่พี่น้อง ชาวพุทธนะพี่น้องนะ โห คือสุดๆพี่น้อง อากาศท่วมดีเนาะแบบว่าแดดบดนะพี่น้องนะ ไม่ร้อนพี่น้องปะเฮาเดินต่อพี่น้อง
ด้านล่างนี้นะ
สวยงามจริงๆเนาะ
ไม่มาเลย
อ๋อพี่ตัว บ่คิดได้ว่าจะ มีวันนี้เนาะพี่น้องเนาะอะไรมา แต่ว่ามือเพิ่นที่เพิ่นแห่มากะบ่ได้มาพี่น้อง
ถ้ารอก็จะต้องไปหาที่นั่งอีก
นี่พี่น้องนี่ก็คือ รถที่ไซแห่เนาะพี่น้องนะ
ที่ร่มนิดหน่อยไหม นะ เดินขึ้นไป
เดี๋ยวเรามาส่งรถแห่กันพี่น้อง แห่พระธาตุเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหสวยจริงๆนะ เป็นหลอกบัวพี่น้องนี่ป๊า เนาะพี่น้องเนาะโซนนี้เนาะ สวยจริงๆเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าวันที่ 3 เดือนหน้านี่เพิ่นก็จะแห่กลับหรือจังไรเนาะญาติจะได้เอากลับเนาะพี่น้อง อันนี้น่าจะมาประดิษฐานชั่วคราวเนาะพี่น้องเนาะ ต้อมก็บ่ได้ฮู้ข้อมูลหยังหลายพี่น้องเพราะว่า ต้อมสังเกตเห็นมาแต่มาเที่ยว วัดพระแก้วก็สังเกตเพิ่นเห็นเพิ่นอันนี้เนาะพี่น้องเนาะจุดนี้ บ่คิดว่าเพิ่นสิเอาพระธาตุจากประเทศอินเดียมาเนาะ มาประดิษฐานอยู่ที่ประเทศไทยพี่น้องเพื่อให้ ชาวพุทธชาวไทยเนาะกราบไหว้เนาะพี่น้องเนาะ ป้าพี่น้อง โอ้โหแน่นเลยพี่น้อง ข้างบนก็เต็มเลยนะ อันนี้เวียนข้างล่างก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ท่านใดต้องการเวียนเทียนนะครับ ทางเดินที่ท่านยืนอยู่สามารถเดินเวียนเทียนได้เลยนะครับ
เวียนอยู่ข้างล่างก็ได้พี่น้อง อยู่ข้างบนก็ได้เนาะ
ได้เลยเดินขวาไปเลยนะครับ
เราอธิษฐานอยู่ข้างล่างแล้วก็เวียนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะขึ้นข้างบนก็ได้เพราะว่าข้างบนนี่มัน เต็มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราต้อง อยู่ข้างล่างก็ได้พี่น้อง3 รอบก็ได้เหมือนกันเนาะ นะพี่น้องนะจุดนี้
ไม่มันจะยืน
ว้าวพี่น้อง นี่นะพี่น้องบรรยากาศอยู่ที่ ท้องสนามหลวงพี่น้อง เวลา 5:30 น.นะ ก็จะมีประชาชนแห่กันลงมา กราบไหว้ขอพรพระธาตุนะ ที่มา สถิตอยู่ที่ประเทศไทยนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอามา ประดิษฐานอยู่ที่ประเทศไทยพี่น้องเนี่ย
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละล้ม
บรรยากาศล่าสุดพี่น้อง
ตรงนี้ล้มๆเดี๋ยวครับคุณมั้ง ถ่ายไว้
ว้าวพี่น้อง โอ้เลยนะพี่น้องตรงนี้นี่ เห็นแล้วพี่น้อง <laughs> เป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่ง ตรง กล้องวงจรเนาะพี่น้องเนี่ย ไม่ชัดพี่น้อง อะไรเด้อ
เดี๋ยวถ่ายผมที กล้องเดี๋ยวอยู่ อันนี้เลยฮะ แล้วต้องซูมไหมครับ
เราต้องดูผ่านกล้อง เราต้องดูผ่านกล้องก่อนนะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะจุดนี้ก็จะเป็น จุดที่ แจกน้ำเนาะพี่น้องเนาะนี่ พี่น้องเมืองไทยเพิ่นจัดงานยิ่งใหญ่ปานนี้เพิ่นต้องมี แจกน้ำให้ประชาชนที่ เขามาร่วมงานนี่เนาะเพราะว่าจะเป็นงานใหญ่ก็สิเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเนาะเพราะว่าตอนเบิ่งในข่าวนี่ ก็รุ่นนานมาแล้วประมาณ100กว่าปีพี่น้อง ตามข่าวเนาะตามได้ฟังตามได้ยินมาเนาะพี่น้อง จะมีจุดที่แจกน้ำฟรีเนาะ
ศาสนามาให้ประเทศไทยได้บูชา
นี่นะพี่น้องนะจุดนี้นะ ก็ต่อคิวกันแบบนี้นะพี่น้อง แต่สุดท้ายพี่น้อง ไปพี่น้องเข้าออกไปข้างนอกกัน ว้าวแต่งชุดไทยพี่น้องสวยมาก
เดี๋ยวนะตายละนี่เหรอโอ้ my
โอ้โหคนยิ่งเยอะพี่น้อง <laughs> ยิ่งเยอะเนาะพี่น้องเนาะวันนี้บรรยากาศแบบว่าโอ้เป็นใจสุดๆเนาะ
เป็นเนื้อที่
จุดนี้เป็นจุดอะไรเนาะพี่น้องเนาะ เขาดูอะไรกันพี่น้องอ๋อ ข้างในก็จะเป็น น่าจะเป็น พิพิธภัณฑ์เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะ
นี่ของอินเดียไงนี่คือการอินเดียแล้วนี่คือการไทย
โอ้เป็นของอินเดียเนาะพี่น้องในโซ่ตัวนั้นนะ นิมิตภัณฑ์เนาะพี่น้องเนาะ โซ่แบบว่าเราประวัติเกี่ยวกับพระธาตุเนาะพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็น ของไทยว่าเลยจะได้แล้วพี่น้องเนี่ย ก็จะมีสองมุมเนาะ นี่นะพี่น้องบรรยากาศโอ้โห จุดนี้เยอะจริงๆนะพี่น้องป๊าดโต พี่น้องมุมนี้เพราะว่าเป็น จุดที่ถ่ายรูปสวยนะพี่น้องในมุมนี้ โอ้สุดจริงๆพี่น้องเมืองไทยเนาะ เห็นแล้ว ขนลุกเลยพี่น้อง ความศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความศรัทธา ว้าวพี่น้อง เต็มไปด้วยแรงศรัทธาเนาะของ เหล่าสาวกพี่น้อง บ่ว่าจะเป็น ศาสนาพุทธแล้วก็ นี่นะ โห เราก็จะยืนห่างๆนะพี่น้องนะเพราะว่า บรรยากาศช่วงนี้นี่ คนกำลังหนาแน่นเนาะ <laughs> เริ่ม แน่นนะพี่น้องนะ โอ้โหสุดจริงๆพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องโอ้โห หนึ่งตัว ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะมื้อนี้ต้อมก็ มีบุญวาสนาได้มา ชม พระธาตุที่มาประดิษฐานที่ประเทศไทยเนาะ ก็เป็นจังไดนั่นก็ฝากพี่ๆ FC กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง